อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาทำการทดลองนะครับ ว่าจะเอาน้ำนะครับลด ผักหวานนะครับนี่ อ่าดูซิว่า มันจะแตกยอดภายในอีกกี่วันนะครับ ลดให้ดินชุ่มนะครับ แล้วก็ลดใบมันด้วยครับ จริงๆว่าจะมาลดตอนเช้านะครับแต่ว่าไม่มีเวลาตื่นสายครับ วันนี้ถ่ายนะครับวันที่ ตอนเย็นของวันที่สิบ เออยี่สิบสองมกราคมครับ วันนี้ครับ ส่วนมากบางต้นก็จะออกลูกครับตอนนี้ อ่ะพิสูจน์ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์ ย้ำนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองมกราคมนะครับดูซิว่าอีกกี่วันมันถึงจะ แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับต้น ผักหวานนะครับที่ผมได้รดน้ำไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะมีการรดประมาณ หกเจ็ด ต้นนะครับตามนี้นะครับก็มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเห็นว่า เนี่ยครับ มันจะเริ่มแตกยอด ช่วงหน้าแล้งเนี่ยถ้ามีการรดน้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา เด็ดใบด้วยนะครับยิ่งออกเยอะนะครับเนี่ยครับแต่ผมเป็นคนขี้เกียจใบไหนเหลืองๆหน่อยเด็ดไปเลย อ่าเด็ดได้เงี้ยครับเนี่ยครับ แต่ว่า ก็มีหลายๆคนทำนะโดยเฉพาะผักหวานที่ผักหวานป่าที่ปลูกบริเวณใกล้บ้านนะครับเขาจะ เด็ดใบนะครับเสร็จแล้วก็ รดน้ำเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะเขารดบ่อยนะครับรดน้ำบ่อยก็จะออก ยอดตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยนะครับตั้งแต่ ปีใหม่เลยว่าง่ายๆมีให้กินตั้งแต่ปีใหม่นะครับของผมนี่เพิ่งมาลดในวันที่ยี่สิบสี่ผ่านมาเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์นะครับมาถ่ายให้ดูก็จะเห็นว่ามันมันเริ่มงอกออกมาจริงๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถามว่าปกติถ้าต้นไหนไม่ได้ไม่ลดเนี่ยมันงอกไหมมัน บางต้นก็งอกนะครับอันนี้ผมก็ยังอธิบายไม่ได้แต่ถ้าลดเนี่ยมัน โอกาสงอกสูงกว่าส่วนต้นนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับมันก็จะมีรวง เมล็ดของมันนะครับนี่นี่ นี่ครับตัวเมียแน่นอน เนี่ยพวกนี้ก็จะงอกออกมาที่ลำต้นเนี่ย นะครับ ตัวนี้เห็นชัดเจนดีกว่าถ่ายตัวนี้ดีกว่าชัดเจนกว่า อ่าเหมือนกับยอดของผักสะเดานะต้นสะเดาเลย สักหน่อยมันจะเป็นเม็ดนะครับถ้าเกิดว่า มันโตกว่านี้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกที ส่วนต้นที่รดน้ำเยอะนี่ครับฝั่งนี้เนี่ยก็คือใช้ใบไม้ นะครับ ใช้ใบไม้กองที่โคนด้วย นะครับย้อนแสงนิดนึงเนี่ยต้นนี้ก็จะเห็นว่าเยอะมาก ที่มันไม่ชัดเพราะว่าอะไรใบมันเยอะนะครับเนี่ยนะแต่ว่ายอดมันก็มีนะครับเยอะเนี่ยยังไม่ได้เก็บนะครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นที่เราได้รดน้ำนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งไปเลยตรงนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มงอกนะครับ ส่วนต้นที่ยัง น้ำไม่ถึง ก็ต้นเล็กๆพวกนี้ก็ นะครับ ไม่ถึงนะครับ น้ำไม่ถึงถามว่างอกไหม มีครับ มีมีมี มียอดงอกมาครับนี่มันเป็นปกติของต้นผักหวานอยู่แล้วครับ เพราะผักหวานป่ามันไม่มีใครรดอยู่แล้วครับ แต่ว่า อ่ามันจะไปเกาะกับรากต้นไม้ต้นอื่นนะครับ เขาจะกินอาหารกับต้นไม้ต้นอื่น พอดีว่าที่ผมปลูกนี่อยู่ใต้ต้น ต้นกระท้อนต้นบักต้องนะครับ ภาษาไทยบักต้องนะครับ นี่ครับ ก็เลยได้อานิสงส์ไป นี่ครับ ผมเอาต้นหม่อนเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ต้นหม่อนก็กำลัง ผลิใบนะครับ ก็รู้สึกว่าเอาต้นหม่อนเลี้ยง ก็มีโอกาสรอดสูงนะเนี่ยผมปลูกดูสิครับ ไม่มีแหว่งเลยครับ ไม่มีแหว่งครับ ผมปลูกหนึ่งนะครับนี่ครับ สองสามนะครับ สี่นะครับ ต้นนี้ต้นหม่อนตายนะครับ ห้า หกนะครับ คือไม่แหว่งครับ คือมันมี ตำแหน่งชัดเจนนะครับ ว่าผมปลูกอย่างนี้ อย่างนี้ ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้น ก็แสดงว่า โอกาสรอดมันค่อนข้างสูงบริเวณที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆที่ใบมันร่วงอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะโกยใบ ใส่โคนนะครับปรากฏว่าเป็นปุ๋ยไปด้วยนะครับนี่ ชัดเจนมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอามาให้ดูเรื่องของการรดน้ำผักหวานป่า นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ